มาอยู่ทางด้านซ้ายมือนะพี่อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยส่องไฟเพื่อผลักดันให้ช้างไปทางด้านขวามือนะพี่
ถอยห่างนิดครับหมอมันถอยห่างเลย
ส่องไฟให้ไปทางด้านขวานะครับทางด้านพื้นที่เขา
ไปเลยครับ
แชร์ไปครับแชร์ไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับที่ช่องของ CHANNEL นะครับช้างป่าชุมพรนะครับ จะได้แจ้งข่าวสารให้ชาวบ้านรู้นะครับเขตชุมพรเราพยายามติดตามช่องของ CHANNEL ไว้นะครับ แชร์ไปนะครับแชร์ไป ตอนนี้ แม่หมูนำทีม ลูกๆเดินถนนนะครับเพื่อเปลี่ยนดอนนะครับผม จะได้ชาวบ้านก็จะได้ ซ่อมท่อประปาเพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมาก เรื่องน้ำประปา10 กว่าวันแล้ว โอ้วันนี้ ผลักดันไปด้วยดีเนาะหัวหน้าเนาะวันนี้โอ้หัวหน้ามาวันนี้โอ้โชคดีเลยเห็นไหมเห็นไหมหัวหน้า ของมะละใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหขอบคุณครับของพื้นที่เลย ชื่ออะไรนะครับผม
ผมพงศักดิ์ทองบัวครับ
พงศักดิ์ทองบัวนะครับจำไปนะครับมีอะไรก็โทรแจ้งท่านได้นะครับ
ครับผม
ช้างมา
ครับ
โอเคขอบคุณมากมาก
ครับ
เอาก่อนนี้คนไหนเอ้ยคนรู้ลำบากน้ำแล้ว
มาเลยมีคนอยู่บ้านไหม เอาเลย
คนอยู่
คนในบ้านอย่าออกไปนะครับ
ตอนนี้อยู่ในนะ เข้าดอนเปลี่ยนดอนใหม่แล้วนะครับผม
เข้าในเลยครับแม่
ไป
เข้าในเลยครับแม่ ชันเหรอ
ชัน
ชันระวังขึ้นได้ไหม ชัน ระวังระวังนะระวังครับระวังจะส่วนครับระวังจะส่วน ชันระวังระวังระวัง
ไปเลย
ไปเลยไปไปไปเข้าไปเลยไป
ว่าอุ้ยว่าไปว่า ไป
ไปเดินไปเลยไป
ว่าเลย
เดินไป
บอกก่อนบอกก่อนบอกก่อน ระวังไปแล้วว่างเหมือนกัน
ในรางวัลนั้นมันพาหลงเนี่ย
มันพาหลงนี้
กำลังถอยออกมานะครับตอนนี้
ก็อย่าลางไว้เดินไอ้ก้อนเดียวค่อย
ถอยให้พ้น ถ้าจะดูคลิปชัดๆก็ค่อยดูคลิปอีกทีหนึ่งนะไลฟ์สดอาจจะไม่ชัดนะครับทุกคน แต่เราถ่ายคลิปไว้อยู่นะ
ผมไม่ใช่ว่า
นะครับ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรชาวบ้าน ไอ้ถ้าลงนี้ถ้าไปนู้นชันเขาไม่ลง ไอ้ย้อนเขาก็ไม่ย้อน ก็อย่าไป
หัวโค้งครับที่รถติด
เดี๋ยวพี่
ผบครับผมประสานไปเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวพอกำลังไปอยู่จุดนู้นสัก7-8 คน
ใช่
ครับนี่
มา
ลงนะ
น้องไอ้คนที่จำเป็น
ไม่มาได้เลยสักคันครับเพราะช้างอยู่ข้างถนนครับอันตรายครับถ้าปล่อยมา
ไอ้ร้อยคัน
ความเสียหาย
นั่นแหละต้อง
จาก90
คันอื่น
100คือ90ครับ
เอาคันเดียวกันนะ
ไปเที่ยวไปได้
ผบที่จอดรถได้ผบสักคันไหมครับ
ไปสี่ห้าคนไปสี่ห้าคนเพื่อที่จะมาเป็นช้างไป
ที่ต้องไปเรื่องเรียนเรื่องอะไรกันแหละแต่ไปก่อน
เชียร์พื้นที่
ระวังรถด้วยครับระวังรถด้วย ให้ไปเลยให้แค่ไปเลยระวังรถด้วยครับเจ้าหน้าที่ครับ เร็วเลยเร็วเร็วเลย เร็วเร็วเร็ว ไปเลยไปเลย เร่งเร็วไป
เอา ไป ให้ช้างออกมาก่อนนะครับปล่อยไปหนึ่งคันนะครับ เห็นแล้วชัดเจน
เห็นไหม
เห็นแล้วมาแล้ว ถอยถอยถอย ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ เอาบีเข้ามาเหรอเอาบีเข้าไป ขยับเข้ามา เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไป ไปไป
เห็นนะทุกคนนะ
ไปแม่ไปไป ไป
ไปเลยไปเลย
ไป ไป ไปไป ไปไปไป ว่า ว่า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 เร็วว่าเร็ว ไปว่าว่าเร็วเร็วเร็วว่าว่าว่าเร็วว่า
ไม่ต้องเร่งมากไม่ต้องเร่งมาก
ไปว่า
ไปไปไป
ว่าว่า ว่าว่า
โอ้
ลงไป ไปเลย
ให้ลงนี้ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ให้เขาลงนี้ใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
ไป อย่าเดินอยู่แล้วไปเร็ว ไป เร็ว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 ไปไป ไป ไปไป
ก็ซอยแล้วโอ้โห สุดยอดมากเลยเห็นไหมทุกคนเห็นนะเห็นนะ
ไปเลยครับไปเลย ไปเลยไปเลยมาลงเข้าไป ไปไป ไป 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 ไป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 
ไปใกล้ชิดนะ
อย่าไปดีดมัน
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
อย่าไปดีดมัน
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
อย่าไปดีดมันอย่าไปดีดมัน
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง
อย่าไปดีดมัน
ได้ปล่อยรถ
ดันดันดันก่อน
ไปเอาช้างมันปล่อยมัน
ปล่อย
ปล่อยแล้ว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 ปล่อยให้เขาตามสบายใจเขาก่อน ปล่อย
ปล่อย
ครับผมโอเค
พี่ปล่อยสบายใจเดี๋ยวผมไม่บายใจ
โอเคโอเค เอามาแล้วนะ เอาเขาระแวงอยู่ข้างระแวงข้างหลังอยู่
กลัวมันใจหลักลั่งนะครับถ้าตัวหน้าไม่ไปตัวล่างอยากลั่งผมเที่ยว
มันกันนุ่นอยู่
ชู
ข้างในครับข้างในครับเข้าเลยครับแม่ เข้าในเข้าใน เข้าในแม่ พาเข้าในครับยังเอาอยากลาว ไปครับไปแม่
ไปไป
แม่อย่าอยาก ไปเข้าในครับ
ไปไป
เข้าในพาลูกเข้าใน
ด้วยนะครับจะได้สื่อสารกันรู้เรื่องบางครั้งไม่รู้กระจกเลย
เข้าในครับแม่เข้าใน
ไปแม่ไป ไม่อยู่บอกกันนะ
แม่
ข้างในมีของกินอยู่ครับแม่
ได้
ช่วย จังหวะนี้ช่วยเรา
แต่ตรงนิ่งนิดนึงนิ่งนิดนึง
โอเค
เอาใจเขานิดนึงเอาใจเขาเขาใบไอ้เขาใบใจ
ไม่ได้วันนี้แก
นี่ลูกนุ่นนี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับน้องน้ำขอบคุณนะพี่ต้นหนาวขอบคุณพี่นอมนะครับเห็นนะ
เข้าในแม่
เขาเห็นกันนุ่นแล้วเขาไปไม่
เขาพูดเพราะ
เดินบ้านไหมนี่
อะไรเขาไปไม่รออยู่
เขาไม่ยุ่งเลย
ไปละไปละ
เอามาเอาได้
ของสาว
ไม่แต่ของผมนี่แม่มากินได้ ไม่ต้องคำแรกไม่ต้องคำแรก ไปอะแม่ไปเขาไหนละ
เห็นนะเห็นนะ
ขอโทษนะครับแม่ที่หยุดที่หลายขอโทษครับ
เขา
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
รักแม่ทุกตัวครับ ขอให้มีความสุขครับช้างป่าชุมพร
ครับสวัสดี
กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะเขาก็เดินเข้าป่าแล้วนะ เรียบร้อย ตามการ 1 2 3 4 5 5ครบ
แม่ร้อยไป แม่ร้อยไป
ไม่ใช่ไปนั่นอยู่นี่วันสองวันก็ตามใจไม่ได้โบราณ
เห็นนะเห็นนะทุกคน
แม่มุ่ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นครบยังครบยัง ครบแล้วครับ
วันสองวันก็มา